คนเนี่ยที่เกิดมาไม่มีใครไม่มีทุกข์โยม ทุกคนมีทุกข์หมดมีทุกข์มากหรือน้อยเท่านั้น พระศาสดาเห็นเลยว่า ขณะจิตเดียวที่ไม่มีความทุกข์เลยเนี่ยไม่มีเลย สำหรับปุถุชนในโลกเนี่ยเว้นอรหันต์ขีณาสพเท่านั้น ที่ไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขณะจิต เรานั่งสมาธิเนี่ยเราลองนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะ โยมว่า มีไหมสักครั้งหนึ่งที่ ไม่มีสักขณะจิตที่ไม่คิดอกุศล โหหาไม่ได้เลยนะ นั่ง10 ครั้งก็มี10 ครั้ง นะ นั่ง100 ครั้งก็มี100 ครั้ง ใครสามารถที่ไม่คิด อกุศลได้เลย แม้เท่าปลายขนทรายที่เข้าไปสัมผัส พระองค์เปรียบเทียบปลายขนสัตว์ ในส่วนที่สุด ไม่สัมผัสอกุศลเลย ใครทำได้อย่างเนี้ย พระศาสดาจะพยากรณ์ว่าคนนั้นจะปรินิพพานในปัจจุบัน ในอัตภาพเนี้ยก่อนตายปรินิพพานแน่นอน เนี่ยพระองค์บอกวิธีไว้แล้ว ดังนั้นถ้าเราอยากจะปรินิพพานในปัจจุบันเนี่ยไม่ยากเลยอยู่ที่ความเพียร ทำยังไงให้จิตมันเป็นกุศลตลอด24 ชั่วโมงทุกวินาที ทุกเสี้ยววินาที ไม่สัมผัสอกุศลเลยปุ๊บเนี่ย โยมปรินิพพานแน่นอนตามการพยากรณ์ของพระศาสดา หรือกำลังมีความทุกข์แล้วอยากจะแก้ทุกข์ใช่ไหม เหมือนยัสสกุลบุตรเนี่ย ลูกคนรวย เกิดความทุกข์มากเดินเข้ามาในป่า บอกที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ มาเจอพระเจ้าพอดีพระเจ้าก็เลย ตอบสวนไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องยัสสะก็เลยสนใจนะ มาขอฟังธรรมะหน่อย เพราะว่าประสบความทุกข์ ในชีวิตของตัวเอง นะไม่มีวิธีแก้